สวัสดีค่ะ พบกับคุณติอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในห้อง Montessori ค่ะ คุณติก็ใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้ จะพาเด็กๆมาล้างมือนะคะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำจากโถ มาใส่ในถัง เพื่อใส่กะละมัง แล้วก็เตรียมตัวที่จะล้างมือกันค่ะ ค่ะ คุณครูใส่ผ้ากันเปื้อนรอเด็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็ต้องเอ่อเตรียมใส่ผ้ากันเปื้อน แล้วเราก็จะมีผ้าผืนสีน้ำตาลนี้เอาไว้ซับน้ำข้างล่างเวลาเปียกพื้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูแนะนำอุปกรณ์นิดนึงนะคะ เมื่อกี้นี้คุณครูตักน้ำจากโถมาใส่กะละมังเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าน้ำไม่พอมีเหยือกเราเติมได้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีสบู่ด้วย เมื่อกี้คุณครูใส่นาฬิกา คุณครูก็ถอดนาฬิกาเก็บไว้ก่อนกันเปียกนะคะ แล้วก็จะมีฟองน้ำไว้ซับน้ำเวลาเปียกบนโต๊ะ แล้วก็มีผ้าสำหรับซับมือ และผ้าสำหรับซับน้ำที่เปียกบนโต๊ะเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะจะมาเริ่มกันเลยนะคะ การล้างมือเจ็ดขั้นตอนค่ะ เอามือจุ่มในน้ำค่ะ คว่ำมือลง แล้วก็หงายมือนะคะ ให้น้ำหยดลงนิดนึง เตรียมสบู่ค่ะ ถูมือด้านในนะคะ ถูฝ่ามือด้านใน คว่ำมือถูฝ่ามือด้านนอก ฝ่ามือด้านในเมื่อกี้ขั้นที่หนึ่งนะคะ นี่ขั้นที่สอง ขั้นที่สามแบมือกำหมัด ถูซ้ายขวาสลับกันแบมือกำหมัดนะคะ ที่สี่ นิ้วโป้งค่ะ ถูนิ้วโป้ง ถูนิ้วโป้งนะคะ ขั้นที่ห้าเล็บค่ะ ถูเล็บ แบมือออกแล้วก็ถูเล็บ สลับกันไปมา ขั้นที่หกข้อมือ ถูข้อมือซ้าย ข้อมือขวา สลับกันค่ะ สุดท้ายนะคะ เอามือแช่ในน้ำ เอามือลูบ มือขวาลูบมือซ้ายก่อนนะคะ ก็ลูบมือ มือซ้ายลูบมือขวา มือขวาลูบมือซ้าย หงายมือค่ะ ถูอีกครั้ง สลัดมือ ให้น้ำหยดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเช็ดมือกัน เรียกว่าการซับมือค่ะ พอแห้งแล้วเราก็ใส่ในตะกร้า ถ้าเปียก น้ำหยดเมื่อสักครู่คุณครูก็จะใช้ฟองน้ำก่อนนะคะ ซับ ขั้นสุดท้ายนะคะ ใช้ผ้า ใส่ไปในมือนี้นะคะ แล้วก็ซับน้ำให้สะอาดอีกครั้งค่ะ แล้วก็ใส่ในตะกร้าเพื่อจะนำไปซักต่อไป เป็นไงคะ ล้างมือเจ็ดขั้นตอนง่ายไหมคะ ค่ะ คุณครูพร้อมแล้วนะคะ ใส่ผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเด็กๆก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนเหมือนกันนะคะ กันเลอะนะคะ มีผ้ากันเปื้อนสีฟ้า มีผ้าสำหรับซับพื้น แล้วก็ไว้ซับน้ำ ตัวเอกของเราก็คือดอกไม้แสนสวยในถาดนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเอาเหยือกเนี่ยนะคะ ไปตักน้ำมาใส่เหยือกเล็ก เพื่อที่จะมาใส่ในแจกัน แจกันก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งผ้ารองแจกันด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาจัดแจกันกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณติ๋มก็จะเลือกแจกันที่เราจะจัด เป็นแจกันทรงสูง เทน้ำในเหยือกนะคะ ที่ที่เราเตรียมไว้แล้ว พอสมควรนะคะ วางที่เดิมค่ะ หยิบดอกไม้ที่จะจัด จะเป็นดอกไม้สีม่วง จะมีทั้งใบแล้วก็ดอกนะคะ เราก็ไม่ต้องเด็ดนะคะ เราจัดไปจะได้เป็นพุ่มสวยงาม แต่เราก็ไม่ลืมนะคะ ผ้ารอง เสร็จแล้วค่ะ แจกันดอกไม้ค่ะ คุณครูเทน้ำแล้วก็น้ำหก แล้วก็จะมาซับน้ำกันหน่อยนะคะ เช็ดโต๊ะก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ในตะกร้านะคะ ส่วนผ้าผืนนี้ ก็ซับอีกรอบหนึ่ง ซับน้ำที่หกค่ะ แล้วก็ใส่ในตะกร้า ได้แจกันสวยๆพร้อมผ้ารองแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปจัดโต๊ะกันนะคะ เราก็ได้แจกันสวยๆโชว์ที่บนโต๊ะแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณติ๋มก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ